ถูดกองปืนเลย
โทนโทนี่อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยมาเยี่ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
ฮาเลยนะของคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเหยียบใส่กองไฟ
ทน โอ้นอนเลย
ไอ้ทน
บ่าวสวัสดีครับ รอครับรอคุณอะไรนะครับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพนะ ตอนนี้เรา มีข่าวดี
ข่าวดีอีกแล้ว
เดี๋ยวรอพี่เอกก่อน
อ้าวข่าวดี
อ่ะ
โอ้
พร้อมหรือยังคุณ
พร้อมพร้อมแล้วครับ
เอาละมาเลยมาเลย
อ่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับทุกกล้องเลย
ครับผม
เอกกี้ซียูบ่าวไทโส้ในโพธินะครับ
ครับ
ก็วันนี้มีข่าวดี
อืม
อาจจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบ
อืม
ผมก็ยังไม่ได้แจ้ง
อืม
ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานแล้วล่ะ ช่วงค่ำๆอืม
อืม
ผม เห็นว่าทุกเราแยกย้ายกันแล้วก็เลยอ่ะเอาไว้แจ้งทีเดียว
อือฮึ
วันนี้เลยเนาะ
อืม
อ่า มี เอฟ ซี ใจดี
อืม
นะผู้ใหญ่ใจดี หนึ่งท่าน เมื่อวานเราแจ้งไปแล้วที่ว่าสมทบ ทำห้องน้ำเฮ้ยเมื่อวานเราแจ้งกันสองช่องแล้วเนาะ
อืม เก่งแล้ว อ่า
เออพี่แยกย้ายกันไปก่อนเนาะ
อืม
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อวานมีผู้ใหญ่ใจดีนะสมทบ นะแม่ตาอยากจะ
คุณ
ทำห้องน้ำนะ
อืมอืม
โอนเงินมาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้
นะครับผม
เพื่อให้เราเป็นทุนในการ ไปซื้อ
ขอบคุณครับ
เอ่อโถส้วม
อืม
อืม
นะฮะ แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเออโถส้วมเนี่ยมัน มัน มันราคาเดี๋ยวเราต้องเก็บอีกสักนิดนึงเดี๋ยวเราต้องหามาเพิ่ม
อืม
อืม
แล้วก็จะมีเอ่อ
อืม
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีท่านเดิม
อืม
นะ โอนมาเพิ่ม
อืม
เป็นหกร้อยหนึ่งบาทรวมเป็นหนึ่งพัน
ครับ ครับ
ไม่ประสงค์ออกนามนะท่านนี้
โอ้ นะครับผม
นะเราก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากๆนะฮะที่เมตตา
เราก็เป็นแรงเนาะ
เนาะ
เป็น
ครับผม
เอาแรงให้นะผมเนาะ เราทำ
แล้วที่สำคัญ
ครับ
มี ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง
มี
อืม
นะคุณแรมจันทร์
โอ
นะค้รับ
แรมจันทร์
อันนี้ก็เคยนามได้เนาะคุณแรง
ใช่อันนี้เอ่ยนาม
ได้
จันทร์นะครับผมนะครับ
ได้ นะเคยสนับสนุนเรามาหลายครั้งแล้ว
ครับผมครับ
ครับผม
นะครับสนับสนุนช่วยสร้างห้องน้ำ
อืม
นะครับห้าร้อยบาทนะครับ
อืม อืม
รวมทั้งหมดนะฮะ เป็นพันห้า
ดี
ครับผม
เรามีงบในการทำห้องน้ำ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้
พันห้าแล้ว
อืม
โอ้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราตอนแรกเราคิดว่าเออได้แค่โถส้วมแล้วก็โอเคแล้ว
เออ
ทีนี้เราได้ปูนแล้ว
อ่า
อืมอืมอืม
ได้โถส้วมแล้วก็ได้ปูน
อืม
เดี๋ยวเราก็เนาะ
เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่า
อืมเดี๋ยวเราไปดูหน้าก่อน
ราคามันเท่าไหร่ปูน
ครับผม
อืม
แต่ถ้า
เราไปดูหน้างานด้วยเนาะ หน้างานเป็นยังไง
ถ้าเกิดเรา ใช่แล้วก็ไปดูอีกทีนึง
อืม
ว่ามันพอจะซ่อมได้ไหมตรงนั้นเราพอที่จะเอาอันเก่าออกแล้วเปลี่ยน
อืมอืม
คือความตั้งใจเราเราจะให้เขาใช้ได้ก่อนนะครับผมเนาะ
โถอันใหม่เนาะ อืม
ใช้ มีห้องมีห้องน้ำใช้ เอฟ ซี
คือตอนนี้เรายังไม่ได้ไปดูว่า
อืม ครับ
อ่า
ตัวไหนมันใช้ได้ใช้ไม่ได้
ไอ้บ่อบ่อเดิมเนี่ยมันมันยังมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า แต่ถ้ามันยังใช้ได้เราก็แค่เปลี่ยนอ่าโถส้วมใช่ไหม
ครับ
ครับผม
อ่าเรางัดเพราะโถส้วมอันเดิมนะมันแตกเนาะมันแตกมัน
อือฮึ
อืม
แตกออกนะสิ นั้นเราก็เปลี่ยนแค่ตรงนั้นนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปดู
ดูอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
เราซื้อโถไปเลยดีไหม
เดี๋ยว
ซื้อโถยังไงเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว
ยังไม่รู้เราไปดูกันมั้งผมว่าเนาะ
ไปไปดูก่อนดีกว่าไปดูก่อนดีกว่าเพราะซื้อเราจะได้ซื้อทีเดียวไงมันจะต้อง
เออดูกันมัน อาจใช้ได้หรือเปล่าเนาะ
อืม
เออไปเช็คดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
เออ ซื้อเราจะได้ซื้อทีเดียวเลยไงขน
ไปคุยกับพี่ของบ้าน
อืม
ไปทีเดียว
เขาก่อนด้วยเรายังไม่ได้คุยใช่ไหม
อ๋อ โอ
เออ
ไปบอกเขาด้วยอืม
เคถ้า
นะครับผม
ประมาณนั้น
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปที่
คือเรา คือเขายังไม่รู้ชาวบ้านยังไม่รู้นะแต่ว่าพี่จะทำให้นะ
เจ้าของ
เอฟ ซี
เจ้าของบ้านยังไม่รู้เลยว่าเราจะ
สงสารเขา
แต่ว่าผมเกริ่นๆไว้แล้วล่ะว่า
นั่นแหละครับผม
ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีเอฟ
อืม
ซีใจดี
ครับ
อยากจะร่วมสร้างห้องน้ำเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่
อืม
ครับผม
ผมก็จะบอกประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเราไปเนี่ยน่าจะเซอร์ไพรส์นะดูเลย
อืม
อืมใช่
เออ แสดงว่ามีผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
สนับสนุน
ขนาดผมยังเซอร์ไพรส์เลย
เออคุณยังไม่รู้
อืมนั่นแหละ
ผมก็
<laughs> ช่างยัง
ผมก็ไม่ผมก็
จะบอกคุณอยู่
เซอร์ไพรส์เลย
ไม่คิดนะว่าจะมีนะผมคิดว่า
ใช่
น่าจะ
หนึ่ง
ใช้ห้องน้ำข้างบ้านแล้วเหมือนเดิมแหละ
หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ย
อืม
ครับ
เราจะไปซื้อ สมมุติว่าได้ทำจริงๆนะ เราจะไปซื้อโถ
อืม
แล้วก็ซื้อปูน
อืม
ส่วนทรายเนี่ย เราเอากระสอบ เราเอากระสอบปุ๋ยเราไปใส่กรอกใส่เอา
อืม
ทรายที่โน่นเขาขายเป็น
เป็นกระสอบ
เขาขายเป็น เป็นคุ
โอ้โอ้
เราก็ก็ซื้อหนึ่งคุ
อืม
แล้วก็ตักใส่กระสอบเราได้
อืม
เพราะเราไม่ได้ใช้เยอะ เราปาดแค่ตรงนั้นเฉยๆเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ อ่า ตรงที่มันแตกเราก็ซ่อม
อืม
อืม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 
ๆอ่า เพราะฉะนั้นก็น่าจะพอได้อยู่
อืม
ครับ
ลองดูนะดูหน้างานก่อนนะ
อืม และที่สำคัญ เอฟซี
อืม
บอกว่าเป็นห่วง
อ้อม
นะ เอฟ ซี บอกว่าเป็นห่วง
ขอบคุณครับ
อืม
เป็นห่วงห้องน้ำที่เขาเพื่อนบ้านยืมใช้
โอ้ครูเสียแล้ว
ที่เขาใช้ยืมใช้เพื่อนบ้านน่ะ
อืม
ครับ
ประตูมันไม่มี ถ้าเราไหนๆเราไปแล้วเราก็ไปซ่อมให้กับเพื่อนบ้านเขาหน่อยก็ดี
ครับ อืม
อืม
อ่ะประตูมัน มัน มันไม่มีที่ล็อกอะนะ มัน
อืม
มัน มันใช้ไม่ได้อะนะ
อืมอืม
อืม
เออ เราอาจจะได้ไปซ่อมประตูด้วย
อืม
อ่ะแต่เบื้องต้นเราไปดูห้องน้ำนี่ก่อน
อืม
นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
นะครับ ครับผม
เพราะว่าอยู่กันหกคน อยู่กันหกคนแล้วก็มีคนพิการหนึ่งเนาะนะครับ
มีเด็กด้วยนะเด็ก เออ
แล้วก็มีอ่าลูกที่หูหนวกเนาะ
ครับผม น่าจะผู้หญิงหมดนั่นแล้วก็มีสามีก็น่าจะทำงานไม่มีเวลานะทำงานแต่ไปรับจ้างนะจะทำแหละ
เขาไปรับจ้างหาซื้อข้าวกิน
ครับผม
นะ น่าจะลำบากอยู่พอสมควรนะฮะ
ลำบากลำบากนะครับผม
ในการใช้ห้องน้ำนี่น่าจะหนักอยู่
อ่า
เพราะว่าหกคนบ้านหลังนี้หกคนแล้วบ้านหลังเพื่อนบ้านที่เขายืมใช้อีกกี่คนไม่รู้
อืม อืม
ผมว่ามันน่าจะไม่ทันเวลาแบบฉุกเฉินจริงๆนะเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม อืม
นะฮะที่จะต้องทำ ไอ ซี เราก็เลยนะลงมือเลยเนาะ
ครับ
อืม
นะเดี๋ยวเราไปดูหน้างานแล้วก็อาจจะไปซื้อวันนี้เลย
ก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เนาะที่ร่วมเนาะร่วมทำบุญเนาะทำห้องน้ำนะครับผม
อ่า ใช่ นะยังไงก็ขอขอบคุณเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีนะที่เมตตานะทั้งประสงค์ออกนามและไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ ครับ
ครับ
นะทั้งสองท่านนะขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวย
ครับผม
ครับผม
เงินทองไหลมาเทมาเนาะ
ครับผม
นะครับสาธุ
สาธุครับผมสาธุครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอ่ะเดี๋ยวพวกเราก็
ครับ เห็นเนาะ เดินทางไป
จัดการแยกย้ายนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่จะอ่าไปทำ
เดินทางเนาะ
ไปสรุปดูก่อนไปเช็คดูก่อนไป
อยู่นอกนะครับ
ดูความเรียบร้อยก่อน
ก็อะไร
ครับรอครับรอสวัสดีครับ
เราเจอกัน